สวัสดีครับช่องซะป๊ะซะเป้ดบ้านร่องฟองจังหวัดแพร่ครับผม อันนี้ต้นพี่นะครับผมปลูกไป สี่นะครับ อ่าตายหนึ่งเนาะรอดสามโตแล้ว ทีนี้เราจะมาลงเพิ่มอีก สี่ต้นนะครับริมคลองนี่เรามาดูกัน นี่ครับ ขุดไปแล้ว หอบอยู่ครับ เพิ่งขุดเสร็จแล้วเสร็จเสร็จ สดๆร้อนๆสี่หลุม ประมาณนี้นะครับ น่าจะ ห้าสิบลึกสี่สิบประมาณนี้ ตูดเนี่ย ทำไว้เผื่อว่าน้ำเขาโผล่ขึ้นมานะครับ หลุมอื่นไม่ได้ทำหรอกครับหลุมแรกแรงเยอะ ไอ้แล้วก็จะมี ดินนะครับดินที่มันอยู่ในในคลองตรงนี้ผมตัดหญ้าหมักไว้ประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วตั้งแต่หน้าฝนเนาะแล้วก็มันจะมีดินที่น้ำเขาพัดมาครับเนี่ย แล้วก็ผมก็เอาหญ้าลงไปทับเนี่ยลึกอยู่นะครับลงไปน่าจะประมาณ ห้าสิบเซนนี่แหละครับขนาดของดินนะครับเยอะเลยนะครับอันนี้นะครับหมักหมักไว้อยู่หลายเดือนอยู่นะครับในร่องนี้นะครับเอาเอาหญ้าเนี่ยโยนไปแล้วก็ ราดพวก อี เอ็ม บางช่วงที่มันไม่มีน้ำครับหน้าที่ไม่ใช่หน้าฝนมันก็ไม่มีน้ำดินนี้สวยมากนะครับจะเอาดินตรงเนี้ย ขึ้นมาลองก้นหลุมนะครับแล้วก็ผสมดินดำที่ได้ทำไว้ ให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็ ก็จะปลูกเนาะเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันพันเตี้ยนะครับประมาณ ประมาณสี่ต้น นะครับผม เดี๋ยวจะมาปลูก มาปลูกให้ดูเนาะแบบนี้ นี่ครับผม หลุมที่สอง หลุมที่สามนะครับผม อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับติดกับ อ่า ร่องเหมียง ชลประทานนะครับเหมียงเล็กเข้าของนา อ่าหลุมสี่นะครับลึกเหมือนกัน อ่า ประมาณสี่หลุมนะครับรอบนี้เลยนะครับรอบเหมียงนี้เลย ให้เขาปลูกเป็นเป็นแถวอยู่อย่างเงี้ยครับแดดย้อนแสงนิดนึง นี่ครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น ต้นกล้วยต้นกล้วยนี่ปลูกน่าจะประมาณ สามเดือนนะครับสองเดือน สวยมากสองสามเดือนปลูกให้เขาดินดีนะเพราะว่าที่ที่ซื้อตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็ยังมีหินปนนิดๆนะครับ นี่ก็จะ ลดตัว เจซี จะปวกกับเจซีหน่อกล้วยนะครับช่วยอยู่ประจำนะครับ บางที่ก็เริ่มดำดำดีแล้วนะครับแล้วก็ปลูกต้นกล้วยช่วยด้วย นะครับ จะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวพัก ให้หายเหนื่อยก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามา มาปลูกกัน สี่ต้นครับผม โอเคนะครับมาต่อได้แล้วนะครับหลังจากเรา พักเหนื่อยกันนะครับลงมาใกล้ๆหน่อย
ไปสี่วัน
เออไม่ได้ยินทีนี้เราพักเหนื่อยไปทีนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเป็นมูลขี้วัวนะครับที่หมักแล้วนะครับเป็นปุ๋ยเนาะ ใส่ไปก่อนเลย เราก้นหน่อย เราก้นหลุมเนาะขี้วัว ไปให้เขาเวลาเขาลงไปหาอาหารนะครับ อ่ะนี้ ตรงนี้ เป็น ดินที่บอกว่าหมักไว้ตั้งแต่แรกนะครับสุดยอดแล้วตรงนี้ อ่ะ นี่ก็ เอาดินเขานิดนึง
โอ้ย
เขานิดนึงครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่เอาดินเขาเลยเนี่ยมันมันจะนิ่มไปเนาะ มันก็จะทรุดตัวลงไปแล้วมันก็จะลึกไป อันนี้ก็คือเอาดินเขานิดนึง ให้มัน <coughs> ให้มันแบบแน่นหน่อย อืม ทีนี้นะครับผม ก็เอาตัว ก็
มะพร้าว
อ่าก้ามะพร้าวนะครับน้ำหอมพันเตี้ยเนาะ ที่เราเตรียมมา ลงไป อ่า
เฮ้ยดินดิน
โดยปกติก็
โอ้
จะเตี่ยนะครับอาจจะเฉียงไป ทางตะวันออกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าการว่าเราปลูกเฉียงหรือว่า ไม่เฉียงเนี่ยมันอยู่ที่ว่า มะพร้าวอาจจะ อยู่ในลูก แล้วก็ เพิ่งเริ่มปลูกนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ก้าค่อนข้างจะโตแล้วนะครับผมหมายถึงว่าเกินระยะที่ว่าเราจะเฉียงมาแล้วนะครับอาจจะเฉียงนิดหน่อย
ดินดำ
อันนี้ก็จะเป็นดินดำที่ อ่าให้เขา บำรุงนิดนึงเนาะ ดินที่ผสมมาเขา งอไม่โจกนะครับแต่ว่า ความสมบูรณ์นะครับผมทีนี้ก็ อ่ะ เอาดินเขาลงไป
ตากล้องถอยแป๊บ
อ่ะ เอาดินให้เขา ถมลงไป นิดนึงเนาะ อ่ะ ดินเขาถมไปนิดนึง อ่าดินเขาไปนิดนึงก็ ทีนี้เราก็มาเสริม
ช้าๆกล้องตามไม่ทัน
ส่วนของดินที่มีประโยชน์สุดยอด นะครับ สุดยอด แล้วก็ตบด้วย
ดินดำ ไป ถังไม่เต็มใจ
ก็ตบด้วยดินดำอีกนิดนึง
เกียร์
อืม เกลี่ยให้สวยงาม แล้วก็ ตามด้วยดินเขาอีกนิดนึง เพื่อความ แน่นหนามั่นคง นี่ก็จะเป็น ส่วนที่ เรา เอาเข้าลงดินนะครับ แล้วก็ ตามฝั่งนี้นิดนึง ตามฝั่งโน้นลึกนิดนึง ทำไมถามว่าลึกนิดนึงอ่ะดูอ่ะหมุนมาตะกร้อ อย่างนี้ด้วยค่อยๆหมุน อ่า อย่างนี้ อันนี้ก็ เหมือนกัน ลึกมานิดนึง นี่ก็เหมือนกัน นิดนึง
รอตากล้องด้วย ตากล้องตากล้อง
อ่าเหมือนกันนี่ก็ ลึกไว้นิดนึงนะครับ
ไปไม่ได้ ไป
อ่า ลึกนิดนึง อ่า ทีนี้จะถามว่าลึกไว้ทำไมนะครับต้องถามเนาะ อ่าเราเตรียมสายไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเดินตัวระบบน้ำไว้เนาะเห็นสาย พี อี แล้วนะครับ ก็ ต้นละหัวเนาะเป็นหัวเขียวพุ่งตรงนะครับเท่าที่ทดลองมา จะเหมาะกับมะพร้าวเนาะ โอเคเดี๋ยวจะมีต้นไม้มาเสริมกลาง
นี่
สองสามต้นเนาะสองสามอย่างแล้วก็เดี๋ยว
นี่ไง
เสริมเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายดูให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็เดินระบบน้ำเนาะวันนี้น่าจะทันอยู่ครับเพราะหกโมงครึ่งเนาะน่าจะเสร็จมืดๆนิดนึงลูกสาวมีไฟฉายแรงไฟสูงไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปเตรียมของก่อนเดี๋ยวมาเจอกันแป๊บนึง
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาต่อลูกไม่บายบายเดี๋ยวมาต่อ
ไม่จะบายบายอ่ะถือกล้อง
โอเค
เธอต้องไปตากล้องงั้นก็ไปเตรียมของกันเลย
อ่าไปเตรียมของลูกโอเคเข้ามา
เตรียมของกัน
โอเคครับหลังจากที่ว่าเราปลูก อ่าเมื่อกี้นะครับแล้วเราก็มีการปลูก แทรกระหว่างกลางไปเนาะแล้วก็ เดินตัว ระบบน้ำให้เขาแล้วเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวเวจูรี่ที่ผมทำไว้คลิปก่อนเนาะครับ ทำไว้ทำไมก็นี่นะครับ ไว้ดูดนะครับอย่างตัวนี้ใส่จุคี สังเคราะห์แสงไว้ประมาณขวดหนึ่งเนาะให้เขา อ่ะเทเส้นนี้ดูเฉยๆครับมันมีไปหลายเส้นเนาะ อ่ะนี่เขาก็เปิด นะครับผมก็เปิดปุ๊บ น้ำก็จะวิ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ดูดจุลินทรีย์ตรงนี้แล้วก็ปล่อยไปกับน้ำนะครับ ทีนี้ผมก็จะ อ่ะมีหลายเส้นนะครับอันนี้ที่เปิดก็คือผมเส้น เทสเส้นที่เราปลูกมะพร้าวกันเนาะ แล้วก็แทรก แทรกกลางด้วยไอ้ตัว น้อยหน่า นะครับ อ่ะทีนี้มาดูอ่านี่ครับ อันนี้จะเป็น หัวน้ำหยดให้ปกตินี่ครับรูใหญ่อยู่อ่ะหัวเขียวเนาะนี่ใช่หัวเขียว อันนี้สายที่เดินก็จะเป็นสาย พี อี เนาะสาย พี อี อ่าเดินยังไงงบอะไรยังไงใช้อะไรบ้างเนี่ยครับเคยลงให้ดูอยู่นะครับไปดูครับไปดูคลิปเนาะมี ที่ผมเดินครั้งแรกนะครับสอนวางระบบแล้วก็เดินเลยอันนี้เดินเองทำเองทุกอย่างนะครับจะรู้ปัญหา อ่าแล้วก็มีบอกปัญหาไปด้วยอ่ะอันนี้ระหว่างกลางนะครับก็จะเป็นน้อยหน่าเนาะ นะมีกาในบ้านที่ทำไว้ นะครับระบบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวเนาะ อย่างน้ำตัวนี้ก็จะมีจุลินทรีย์ ทุกอย่างเลยที่ผมใส่ในถังแดงอ่ะมันจะมาด้วยนะครับไอเวจูรี่มันจะดูดมาด้วยระบบเวจูรี่ อันนี้มะม่วงสามดูนะครับแทรกกลางไว้ นี่ก็มะพร้าว นี่ครับระบบน้ำก็จะเป็น วิ่งประมาณนี้นะครับ ส่วนมากผมเปิด เส้นละ ห้านาทีนะครับห้านาทีนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับพุ่งประมาณนี้ห้านาที อ่านี่ก็จะเป็นน้อยนะ แทรกกลางไว้นะครับผม ก็จะเป็น โซนครัวที่มีอยู่แล้วอ่านี่ก็จะมี เป็นน้อยหน่าต้นหนึ่งเนาะแทรกแทรกไว้เพราะตรงนี้เลี้ยงมะพร้าวเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นเสาไฟเข้าบ้านครับ อ่าแล้วก็จะมี อ่ามะพร้าวอีกต้นหนึ่ง อ่า เส้นนี้ก็จะ มี อ่าขนุนแล้วก็มะนาวที่ออกลูกแล้วก็มะกรูด อ่าก็สุดที่ตรงนั้นครับเส้นนี้ สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองหัวครับเส้นนี้เนาะ ก็เปิดเป็นเส้นๆไป นี่ครับให้ดูมุมกว้าง นี่ก็สบายแล้วนะครับก็มีหน้าที่ เปิดน้ำแต่ละวันแล้วก็ดูเขาเจริญเติบโตเนาะ แต่ละเส้นนะครับก็มี แต่ละเส้นก็มีต้นไม้ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้าต้นเนาะสิบ สิบถึงสิบห้าอย่างบางเส้นก็ แค่สิบห้าต้นจริงแต่ว่า ไม่เหมือนกันต้นละหนึ่งหัวอย่างเงี้ยครับ ของผมมีทั้งหมดสิบ สิบสองสายนะครับสองสาย มีทั้งสิบ สิบ สิบสอง สิบห้า นั่นก็หมายความว่าในพื้นที่สองงาน รอบบ้านผมนี้นะครับที่ผมซื้อปลูก บ้านสวนเนี่ยก็มีต้นไม้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ห้าสิบกว่าต้นได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่รวมมันที่ว่าไม่มีหัวสปริงเกอร์ที่มัน โตแล้วหรือว่าบางบางชุดก็ มีของเขาอยู่ อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับเอามาให้ดู ปลูก มะพร้าวรอบบ้านแล้วเพิ่มอีกเพิ่มอีกสี่ต้นเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับตามร่องน้ำนี่เนาะหน้าฝนก็จะมีน้ำเต็มร่องเลยนะครับ ตรงนี้ที่มันสวยก็เลย อ่าเพราะว่าชุดเดิมที่ ปลูกไปก่อนปีที่แล้วนะครับโตโตหมดแล้วนะครับสี่ต้น เป็นมะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยนะครับประมาณสอง สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรก็ออกลูกแล้วสูงก็อยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็แซมด้วยน้อยหนา แล้วก็มีมะมะม่วงสามฤดูต้นหนึ่งนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมก็คืออ่าผมก็จะมีเวลาทำแค่ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าถ้าตื่นเช้าก็ตีห้านะส่วนมากก็ตื่นไม่ไหวก็จะเป็นหก หกโมงถึงแปดโมงครึ่งนะครับแล้วก็ไปทำงานแล้วกลับมาตอนเย็นก็จะทำ ห้าโมงถึงมืดๆครับแล้วก็วันอาทิตย์หยุดเนาะ โอเคเดี๋ยวมีก็เอามาฝากอีกนะครับฝากติดตามช่องก็ช่วยกันต้นน้ำไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวหน้าฝนนี้จะรีวิวให้ที่ปลูกไปร้อยกว่าต้นเป็นยังไงบ้างปีที่แล้วโตกันหมดแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ